นี่ คืนนี้ตัวแรกมาแล้วสมาชิก คือ แลก่อน แลก่อน เฮ้ย ต้ม ต้ม ต้มเลยหรอยปรือ นี่ นี่ นั่น นั่น มีการยบ มีการยบ นั่น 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 แล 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 นะ ไอ้ยา ต้มยอดมะขาม ใส่เครื่องเคียงให้ถึง นี่ ไข่แน่นอน ไข่อ่อน ไข่อ่อน อย่ายบยบเลย ไม่ต้องพูดถึง ไข่แน่ตัวเนี้ย <laughs> เดี๋ยวต้ม ต้ม ไปไหน ไปไหน อย่าไป สุดยอด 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 พี่น้องเอ๋ย สุดยอดคืนนี้ กำลังร้องก็มี ไปไหน นี่ นี่ แลก่อน แลก่อน กำลังร้องก็มี <laughs> ต้มยอดมะขาม